บอกเลยว่าชุดนี้ได้บรรยากาศมากๆครับ
ซ้ำศาสตร์สิได้ฮัก
อ่า
ฟ้ากะลักสุขเฮาย่างกายเหลือแต่ห้อยหักฝากไว้บนหัวใจบ่ไหลลืมลาย แล้วแม่นว่าถึงฟ้าบ่ได้แต่ง แหวนทองแดงให้แย่งยนค่า สิทานใจเจ็บกรรมที่เฮ็ดมาศาสตร์หน้า ขอให้ฮักเฮา บ่ลง สน
สิฮ้อยฮักเฮาร่วมหัวใจ สู่ชาติไปบ่ให้ห่างบ่ให้ปาสิต่อบุญวาสนา ไปจนกว่าฟ้าเพิ่นรู้ตน ฮักชาตินี้ที่เฮาสร้างก่อสิเก็บเข้าห่อเข้าไงบ่ให้หมน ตราบเท่าชีวิตคนของคนผู้หนึ่ง สิเศร้า หายใจ บ่มีหยังมาพังฮักที่เคยร่วมสร้าง ยังหำฮอนคะนิ่งหาคนฟ้าพา
งัวอย่าเตือนนะงัว
ไป ยังท่าคองคนที่เคยจอบส่องหัวใจ ต่อให้ ต้องอีกเศร้าฟ้าร้อยฝน โอ้ สิห้อยฮักเฮาห่วมหัวใจ สู่ชาติไปบ่ให้ห่างบ่ให้ปาสิต่อบุญวาสนา ไปจนกว่าฟ้าเพิ่นรู้ตนฮักชาตินี้ที่เฮาสร้างก่อสิเก็บเข้าห่อเข้าไงบ่ให้มน ตราบเท่าชีวิตคนของคนผู้หนึ่ง สิเศร้าหายใจ
สิหอยฮักเข้าห่วมหัวใจ สู่สาดไปบ่ให้ห่างบ่ให้ปาสิต่อบุญ วาสนา ไปจนกว่าฟ้าเพิ่นรู้ตน ฮักชาตินี้ที่เฮาสร้าง สิเก็บเข้าห่อเข้าไงบ่ให้หมน ตราบเท่าชีวิต คนของคนผู้หนึ่
ของคนผู้หนึ่ง
ง สิเศร้า หายใจ หากชาตินี้ที่เฮาสร้างก่อสิเก็บเข้าห่อเข้าไงบ่ให้ล้น ตราบเท่าชีวิตคนของคน
ผู้หนึ่
ผู้หนึ่ง สิเศร้า หายใจ
สิเศร้า หายใจ บ่ว่าสิพบชาติใด
บ่ว่าสิพบชาติใด
สิห้อยฮักไป
สิห้อย
<laughs> นี่นะครับ พร้อมไปไอ้
ครับ
นี่ นี่คือเจ้าของเครื่องนะครับ นี่เฮาอยู่เฮาอยู่ไสครับไอ้
บ้านหนองบัวน้อยครับ ตำบลกุดน้ำใส
อยู่ใกล้ๆอุบลรัตน์นี่นะครับ
แม่นครับ
เขื่อนอุบลรัตน์ว่าง่ายๆ
ครับ
อยู่ใกล้ นี่ครับ นี่นี่คือเครื่องเสียงที่ไอ้มีเนาะ
ครับผม
โอ้เฮ็ดเฮ็ดมาโดนไหมครับ
อันนี้เฮ็ดมาสี่ห้าปีแล้วครับ
สี่ห้าปีละ
ครับ
อ่า
แต่ว่าก็เสียงตามความรู้เจ้าของล่ะครับ <chuckles> ต้องอาศัยอาจารย์
โอ้วางสั่นติ
ช่วยจักหน่อย
เดี๋ยววันนี้เราเฮ็ดคอร์ดใหม่เนาะเราตั้งค่าคอร์ดใหม่
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกด save กัน อ่ะ ให้ผ้าเบิ่งนะครับผ้าเบิ่งตู้นะครับ โอ้สงสัยเมาเบียร์ จิบเบียร์ครับเดี๋ยวหนึงก็เมา อ่ะให้ใส่ตู้เบสอหย่างครับนี่
เบสของ บี วี ครับ บี วี ของร้านเทปครับ
โอ้บีบี โอ้บีบีร้านเจ็บ
ครับ เทปมิวสิกครับ
อืม
แต่ว่าสองใบนี้มันสิเป็นตู้ซื้อมือสองมาครับ
แต่ อืม ก็เป็น
ตู้หน้าเปิด
เอ้าหน้าเปิดจั่งใด
เปิดไปทางหลังนะครับ มันสิเป็นคล้ายๆกับดอก ดอกเราใส่ทางหลัง
อืม
แล้วมันสิวนเสียงออกมาจั่งซี้ แต่ว่าตูดมันสิมาทางพี้เดะครับ
เอาอ่ะ
ครับ
อืม
คนละสูตร ตัวนี้สิได้ลูกคล้ายๆกับลูก ลูก ลูกแน่นแน่นไหมครับ ลูกหนักหนัก
ครับ
แต่ลูกนั้นจะได้ลูกนิ่ม ซุม บี วี
อืม
ใช้ดอกทำครับ
ดอกถ้ำอยู่ในนี้
ดอกทำพันสองร้อยวัตต์
เดี๋ยวนะครับแต่โลโก้นี่เป็นเป็น
แม่นครับ โลโก้ผมเอง ผมเฮ็ดเป็นของผมเอง
เป็นโลโก้อ้ายเอง
แม่นครับ
อ๋อนี่ ชื่อว่าหยังครับ
คือตั้มมิวสิกครับ
ตั้มมิวสิก
ครับผม
นี่อยู่นี่เลยครับ ตั้มมิวสิกไอ้รับงานแนวใดเนี่ยครับ
รับงานก็สิมีเวทีครับ เวทีมินิ แล้วก็ตามงานบวช งานแต่งต่างต่าง
โอ้มีฮอดเวที
รับเบิดครับ แม่นครับ
นี่ เสียงกลางเสียงกลางมีสองแบบได้
สองแบบครับ อันหนึ่งเป็นปากโหลด ตัวหนึ่งเป็นตู้ธรรมดาครับ
หนึ่งเป็นปากธรรมดา
ได้มาแต่โคราชครับ ตู้มือสอง
โอ้ได้มือสองมา
แม่นครับ
เขาเขาก็เฮ็ดมาเขาเขาขายสี่ใบจั่งซี้บ่ครับ
หกครับ หกใบ
เขาขายหกใบ
ครับ แต่ว่าเล่นสี่ใบ
อ้ายคือบ่เลือกปากโหลดมันเบิดจ้ะ
ปากโหลดปกติเขาสิมีปากโหลดใบแรก สอง สาม ก็สิเป็นธรรมดา ใบที่สี่ ก็เป็นปากโหลดอีก แม่นครับ มันเป็นสูตรโคราชเขา
ว่าจั่งซั้นติโอ้
<chuckles> ก็เลยซื้อเพิ่นมา มีคนแนะนำครับ
อา ครับได้ได้มาแพงบ่ครับมือสองนี่
ใบละพันครับ
เอาใบละพันโอ้เสียวรถ
<chuckles> แม่นครับ <chuckles>
<laughs> นี่เอ๊ะยังเบิดแล้วพาเบิ่งเครื่องนะครับเครื่องเครื่องเครื่องเอ้เครื่องไอ้ต่อข้างละสี่เลย
ครับ แม่นครับ
ข้างละสี่ดอก
Power ได้มาแต่ร้อยเอ็ดครับ อาจารย์โต้งร้อยเอ็ด เค เอส Audio
แขนตรง
ครับ ครับเบสครับ
นี่ นี่ครับเบสข้างละสี่ดอก
ครับ สี่ดอกครับ แล้วก็นี่แรปนี่แรปคู่เพชรดีครับ
นี่แหละครับ อ่าแล้วผู้เพน
นี่นะครับอันนี้ใส่กลางทางละใบใช่นั่นละใบ
โอ้ใช่นั่นละสองดอก
แม่นครับ
ว่าไง
ของอีกคนหนึ่ง
อันนี้มีคอร์ด ดีบีเอ็กซ์
คอร์ดดี บี เอ็กซ์ ครับ
นี่
แล้วก็
บัด
เอ่อเอฟ
เออ
เอ็กซ์ ใส่ของ Alesis ครับ
อ๋อ
มินิเบิร์ดโฟ
ครับขบวนปลั๊กไฟมิกมิกอัตโต้
มิกอันโต้ครับสองสี่ศูนย์สี่
สองพันสี่
ตัวนี้ก็ได้มือสองครับ
นี่
ส่วนมากมือสอง
อ่า
<chuckles> อันนี้ก็ได้มือสองครับ ดี บี เอ็กซ์
อ่านี่นี่แหละครับ
อ่ะตัวนี้
ฟังนี่เอาไว้เฮ็ดหยัง
ตัวนี้ผมเรียนมอนิเตอร์ครับ ส่งออกออกมา มาเข้า อี คิว ไหมครับ
อ่า
ไปครับมอนิเตอร์
อ่า เออโอ้เฮ็ดเฮ็ดถูกแล้วเฮ็ดถูกแล้ว
ครับผม
ก็คือออกมา อี คิว บัดนี้มันฮอนได้อ้ายก็คัดเอาเลย
ครับ แม่นครับ
อ่าโอเค
ก็ใช้ Analysis นี่แหละครับช่วย
อ๋อ
ตัวใดที่มันบีดฮ้อนขึ้นเกิน เราก็คัดลง
ครับฮะโอเคครับอ้ายชุดของอ้ายก็ดังแล้วถีบแล้ว
ครับ
นี่ประมาณ
โอ้ต่างเก่าหลายครับ ต่างเก่าหลาย เบสแต่กี้มันสิบ่เป็นลูกนะครับ มันสิตึบตึบบ่เป็นลูก มันสิคล้ายเป็นแบบ มันบ่ส่ง เบสบ่ส่งบ่เป็นลูก
นะ
บ่แน่น
มันบ่มา
ครับ
สาเหตุที่มันบ่เป็นลูกคือเอ่อเบสเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเนาะ
ครับ
เสียงกลางมันอยู่หลังบัดนี้อันรอยต่อเบสกับกลางเนี่ย
ครับ
มันหักล้างกันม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 ันถูกถูกไอ้ถูกถูกหายออกไปไหมหายไปไหม
ครับ ครับ
นั่นล่ะเราเลยฟังเป็นเบลอๆอะ
ครับ เป็น
เพราะว่าอันหม้องหัวเบสอะมันหาย
ครับ
บัดนี้พอเราเฮ็ดใหม่ใส่ delay เข้าไปพอมันทำงานพร้อมกันมันก็เลยมา
ครับ
ครับอ่าประมาณนี้ครับดีอยู่อ้ายดีอยู่ชุดนี้
ครับ มีคนว่าเนาะ รถ รถอิหยังล่ะ ขอฝากรถ รถแห่อ้ายชาย
อ่า
ของอ้ายดาดเนาะครับ
อยู่ไสครับ
อ่า อยู่บ้านคำบอนครับ ที่เพิ่นแนะนำอาจารย์โบ๊ทมา
อ๋อ
ขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ บัดนี้เวลาที่เพิ่นแห่อยู่บ้านโนนขามแป บ้านตรงข้าม
อ่า
ฟังจากเสียงอยู่นี่ที่อาจารย์โบ๊ทจูนเนาะ
ครับ
มันก็สิมาพร้อมกันเลยเสียงเบส เสียงกลาง เสียง เสียงแหลมนี่
บ้า
มันสิมาพร้อมกันเลยเดะครับ
ว่าไป <laughs>
เออ เสียงมันสิบ่
อ้ายก็เลยมักเลย
แม่นครับ ผมก็เลย เอ้า ลองเอาเพิ่นมาจูนเบิ่งดูครับ ของเจ้าของก็หัวแต่หัดเล่น
<laughs> อ๋ออ้ายก็เลยติด
<laughs> เพิ่งสิเล่นเป็นดิจิทัล
อ๋อก็เลย
ครับ
เราก็เลยได้เจอกันเลยมื้อนี้
ครับผม
ญ้อนว่าไปฟังของเพิ่นเลยมัก
แม่นครับ <laughs> เสียเงินจ้อยครับอา
โอ้เสียเงินจ้อย <laughs> อ่าโอเคครับอ้าย
แต่ว่าสม สมอยู่ครับ
โอ้ครับอ่ะประมาณนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวเรา